สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ วันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ถ้าดูในส่วนของลักษณะสภาพอากาศช่วงนี้นะครับเตรียมรับในส่วนของลมหนาวแล้วก็ ฝนตกหนักนะครับในโซนทางด้านภาคใต้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก เนื่องจากช่วงนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีกำลังแรงนะครับก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมในส่วนของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะครับมวลอากาศเย็นปานกลางถึงค่อนข้างจะแรงนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับอุณหภูมิจะเริ่มลดลงนะครับ ก็เตรียมรับในส่วนของหนาวแรกของปีนะครับน่าจะหนาวกว่ารอบที่แล้วในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้มีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ ถ้าเช็คอัปเดตข้อมูลเส้นทางพายุ ม่านยี่นี่นะครับม่านหยีนะครับม่านหยีก็ทิศทางการเคลื่อนตัว ก็จากตะวันออกมาตะวันตกนะครับแต่เนื่องจากว่ามาเจอในส่วนของ มวลอากาศเย็นใน ที่กำลังแผ่ลงมาในช่วงนี้ทำให้พายุมีโอกาสที่จะสลายตัวไปนะครับก็ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คในส่วนของ ฝนแล้วก็ อากาศหนาวนะครับถ้าดูอุณหภูมินิดนึงในช่วงเช้าวันนี้ ทางด้านภาคเหนือนะครับ เชียงราย 19 องศาเซลเซียส แม่ฮ่องสอน 19 องศานะครับ อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่ 17 องศา อำเภออมก๋อยนี่ 16 องศาเซลเซียสนะครับท่าสองยางจังหวัดตาก 20 องศาเซลเซียส แล้วก็ภูเรือจังหวัดเลย 19 องศานะครับ เชียงใหม่ 20 องศาเชียงดาว 18 องศานะครับอำเภอปายนะครับ 16 องศาเซลเซียสนะครับถือว่าอากาศเริ่มจะหนาวนะครับ แล้วก็ทางด้านอีสาน 21-22 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงเช้านี้ ก็ถือว่า อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงนะครับลดลงอีกนะครับมีโอกาสลดลงอีกนะครับภูเรือจังหวัดเลย 19 ท่าลี่ 21 อำเภอเมืองเลย 21 น้ำโสมนายูอุดรธานี 21 องศานะครับ แล้วก็ทางด้าน เพชรบูรณ์ 22 องศานะครับอากาศกำลังดีนะครับขอนแก่น 12 23 องศาเซลเซียสนะครับกาฬสินธุ์ 23 องศาเซลเซียส แล้วก็สวนผึ้งราชบุรี 22 องศานะครับ แล้วก็ทองผาภูมิ 21 องศาเซลเซียส ในส่วน ไซโยก 22 องศานะครับกาญจนบุรีนะครับ คอนบุรีโคราช 22 องศา แถวกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ 22 องศานะครับ อุบลราชธานี 22 23 องศา นี่คือในช่วงเช้านี้นะครับ หลายพื้นที่ก็จะมีอากาศหนาวแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ บางพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลฝนวันนี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำ ช่วงสายๆนะครับโซนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาเอาความชื้นจากอ่าวไทยนะครับ เข้ามาในส่วนของฝั่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีหาดใหญ่สงขลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูช่วงสายๆนะครับ ช่วงประมาณใกล้เที่ยง 10 นาฬิกานี่นะครับ โซนจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ว่าจะเป็นท่าชนะหลังสวนนะครับ สวีชุมพร บางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะครับ เมืองประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรีมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงนะครับ สิชลท่าศาลานครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงนะครับ บางแก้วควนเนียงหาดใหญ่สงขลา ระโนดนะครับ ท่าศาลานี่คือ โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง 12 นาฬิกาช่วงเที่ยงนะครับ นี่นะครับยังคงเป็นโซนจุดนี้หลังสวนท่าชนะ บางสะพาน สุราษฎร์ธานี ขนอมนะครับ สิชลท่าศาลานครศรีธรรมราชทุ่งสง ชะอวด ระโนดพัทลุงบางแก้วควนเนียงหาดใหญ่นะครับ ตรัง ย่านตาขาวนะครับ โซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านตอนบนก็ ระวังในส่วนของลมกระโชกแรงนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็น ลม ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ค่อนข้างจะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ที่กำลังแผ่ลงมาเรื่อยๆนี้นะครับ ที่กำลังแผ่ลงมาเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ นี่ครับเหนือขึ้นไปด้านบนนะครับ อากาศหนาวที่กำลังแผ่ลงมาในช่วงนี้นะครับ ก็อากาศจะเย็นลงเรื่อยๆนะครับ นี่คือช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงไปดูช่วงบ่ายนะครับ 14 นาฬิกา ทางด้านสุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราชมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานีโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับสุไหงโกลกนะครับ เบตงยะลา แล้วก็โซนทางด้านเมืองนราธิวาสรามันลือเสาะนะครับ เมืองยะลายะหา อำเภอทานโตนะครับ สะบ้าย้อย ตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ในขณะเดียวกันโซนทางด้าน ตอนบนของประเทศก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ประปรายนะครับ ก็คืออาจจะเป็นฝนปรอยๆนะครับ เป็นช่วง เปลี่ยนจากหนาวจากอากาศร้อนเข้าสู่อากาศเย็นนะช่วงแรกก็อาจจะมีเมฆปกคลุม แล้วก็ มีในส่วนของฝนปรอยๆนะครับ ถ้าดูตรงนี้แต่ที่แน่ๆคืออากาศจะเริ่มเย็นลงนะครับ อุณหภูมิจะเริ่มลดลงในช่วงนี้ แล้วก็พอช่วง 15 นาฬิกานะครับ โซนทางด้านภาคใต้ตอนล่าง ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนี่นะครับแถว ทางด้านแว้งสุคิรินนี่นะครับโซนนี้สุไหงโกลกสุไหงปาดีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับตันหยงมัดโซนนี้ลือเสาะยี่งอนะครับเมืองนราธิวาส บาเจาะนะครับ มีโอกาสเกิดฝนรามันนะครับมายอสายบุรีโซนนี้นะครับ นี่คือช่วง 15 นาฬิกา ในขณะเดียวกันลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดจากเอาความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางมีโอกาสที่จะเกิดฝนปรอยๆได้นะครับแต่ไม่หนักนะครับเป็นช่วงเปลี่ยนจาก อากาศร้อนไปสู่อากาศเย็นนะครับ พอช่วงเย็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับหาดใหญ่ พังงาภูเก็ตกระบี่ยะลา นราธิวาสปัตตานีนะครับลือเสาะสุไหงโกลกมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ดูในส่วนของลักษณะโมเดล แล้วก็ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนปรอยๆได้อุดรขอนแก่นเลย มุกดาหาร สกลนครนครพนมโซนนี้นะครับเชียงใหม่นะครับถ้าดูจากโมเดลนี้นะครับ อาจจะมีฝนปรอยๆได้นะครับเป็นลักษณะฝนปรอยๆฝนไม่หนักนะครับ ก็เป็นช่วงเปลี่ยนในส่วนของอากาศ จะเย็นลงนะครับในขณะเดียวกันพายุมาดีก็เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เกาะไหหลำนะครับท่านผู้ชมที่จะเดินทางไปโซนนี้ก็ อาจจะต้องเช็คในส่วนของสภาพอากาศนะครับ นี่คือในช่วงประมาณ 16 นาฬิกา พอช่วง 18 นาฬิกานะครับนี่อุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงนะครับจะเห็นนะอุณหภูมิเริ่มลดลง ช่วงหัวค่ำก็จะเริ่มอากาศเย็นนะครับอากาศจะเย็นลงนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนปรอยๆได้นะครับ นครศรีธรรมราช ยะลานราธิวาสปัตตานีโดยเฉพาะโซนเนี่ยนะครับภาคใต้ตอนล่างในสุไหงโกลก ศรีสาคร อำเภอสุขิรินนะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ ศรีสาคร โซนนี้นะครับ ในขณะที่ตอนบนของประเทศอุณหภูมิลดลงนะครับ อากาศหนาวลงแล้วก็ตอน ใต้ก็จะเริ่มมีฝนนะครับและดูช่วงเที่ยงคืนวันนี้นะครับ เที่ยงคืนวันนี้ถ้าดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของเที่ยงคืนวันนี้ก็ลดลงนะครับลดต่ำลงภูเรือ 20 นะครับ แล้วก็แถวอมก๋อยเชียงใหม่ 17 องศาเซลเซียสแม่เสรียง 18 ขุนยวม 19 นะครับ แล้วก็ทางด้านอำเภอปาย 17 องศาเซลเซียสนะครับแม่แจ่ม 18 อุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆนะครับถ้าดูตรงนี้ ดูจากทางด้านบนนะครับก็ จะเห็นว่า มวลอากาศเย็นเริ่มที่จะแผ่ลงมามากขึ้นนะครับก็ถือว่า น่าจะเป็นหนาวค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรอุณหภูมิลดลงมากพอสมควรนะครับก็ เป็นในส่วนของมวลอากาศเย็นนะครับหรือว่าความกดอากาศสูงระดับปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับ ที่แผ่ลงมานะครับทำให้ วันนี้ ตอนบนของประเทศอุณหภูมิ ต่ำลงนะครับอุณหภูมิลดลงในขณะที่ตอนล่างก็ ภาคใต้จะมีในส่วนของฝนนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ